อ้าวเต้นก่อนเนาะ <laughs> ใครสนุกสุดต้นกล้าหรือเปล่า เออ <laughs>
ร้องดิ
เฮ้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  โอ้ยมีเกาะออกมาหนึ่งเกาะเว้ยเฮ้ย มีเกาะออกมาหนึ่งเกาะเว้ยเฮ้ย <laughs> อุ้ยยิ้มหวานนิว
เอาเต้นเต้นเต้นดิเต้นเต้น เพื่อนไหมล่ะลูก เอาลุกขึ้นเต้นดีๆลุกขึ้น
เอาเพลงตุ๊กแกเดินนี่แหละ เพลงเปิดอ่ะ
เดี๋ยว
เพลงเดิน
แป๊บนึง
ทำไม่เป็นหรอก
เอาเพลงอะไรซันต้า
เอาเพลงตุ๊กแกเดินนี่แหละ
เพลงเนี้ยนะ
ใช่
เอาก็เต้นไปที่มันยังไม่จบเลย เฮ้
เอา
เอาเพลงหยุดเหรอ เพลงหยุดเหรอ
เอาเพลงมาย้อยเพลงใหม่
เอาเพลงตุ๊กแกใหม่ได้เลย
ไม่เอา
ผ้าเช็ดรถอะก็ที่ซักไว้ห้อยไว้หน้าห้องน้ำนะ
เอาเอาอันที่ฟังแล้วไม่เอา
มันจะได้เกลี้ยงๆ โอ้ทำไรเนี่ยช่าง อ้าว ลงมาเต้นข้างล่างแล้วไง เมาวะเนี่ย เก็บทรงไม่อยู่
เต้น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 
จบแล้วเหรอ
มันออกเร็วจัง
ไม่จบเร็วจัง ยังสนุกอยู่เลยนะต้นเนาะ
เอามาลองเขาแกง
น้องมันขึ้นไปเต้นข้างบนแล้ว
อ้าว ต่อกันด้วยแมลงแกงกอง อ้าวเหรอมาลองกองแกงเหรอ คิดว่าแมลงแกงกองซะหน่อย
เจ้ามีเขาอยู่แล้วยังดึงอ้ายเข้าไปหา
ไงนิวยิ้มหน่อยนิวยิ้มหน่อย
อ้ายคนนอกสายตาเจ้าบ่แค่บ่สนอ้ายมันคนใจง่ายที่เจ้าบ่รู้ตน
นิวต้องทำหน้ายาวทำหน้ายาวไงทำหน้ายาว ทำหน้ายาว
อายาเบ
เบื่อนำคำว่าคนเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนไป
อ๋อ หน้ายาวอ๋อ
เจ้ามาเฮ็ดให้รู้สึกดีแล้วก็ย่างหนีไปเจ็บแท้นอใจอ้ายอยากถอยคืนกลับมาแต่ใจ
อ่าหน้ายาวอย่างเงี้ย
อะไรไม่รู้อ่ะ
มันพังไปเบิดแล้วเหตุใด
เอาเตรียมเต้นเร็ว
แค่เลือกใจเจ้าของ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแดงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแดงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอ ปานเป็นผีบ้าเว้าหลายก็พอเจอตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ บลองกองแกงระนอใจอาย ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาลองมาแดงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็น
เพลงนี้เหมือนไม่ค่อยมันเนาะเต้นไม่ออกเนาะ
น้องกองแกง
เปลี่ยนดีกว่าเนาะตุ๊กแกดีกว่าเนาะ
แปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
ใช่เอาเพลงตุ๊กแก
เอาตุ๊กแกเนาะนิวเนาะ
เป็นผี
ใช่
เอาตุ๊กแกใหม่เนาะ
บ้า
ตุ๊กแก
เธอตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่ง
เอาตุ๊กแกจิ้งจกก็ได้
จิ้งจกก็ได้เออ
หนึ่งสองสาม
<laughs> เมาไงต้นกะลุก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 
ทำไมไม่เต้นด้วยขามั่งล่ะ
เหนื่อยแล้วเหรอ
รถใหม่มากเลย
เหนื่อยแล้วเหรอ เอาเหนื่อยแล้วก็พอเท่านี้ก่อนเนาะ